สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใบสั่งโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม วันนี้ก็ จะมาว่ากันด้วยเรื่อง กล้อง GoPro นะครับ ที่ผมไว้ซื้อมาไว้ถ่ายคลิปเนาะ ล่าสุดก็ได้ขาย ไปแล้วนะครับ เนื่องจาก ช่วง ช่วงนี้เนาะระยะนี้ผม ก็ขัดสนทาง สภาพคล่อง เขาเรียกสภาพไม่คล่อง <laughs> ขัดสนทางเรื่องทุนทรัพย์ หรือว่าการเงินไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ก็เลยต้องจำเป็นต้องขายทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็ ไว้มีโอกาสเนาะ เพิ่งซื้อมาไม่นานนี้เองนะ <coughs> ไว้มีโอกาสนะครับ ไว้ ไว้ซื้อใหม่เนาะ ตอนนี้ผมก็ใช้โทรศัพท์ถ่าย นะครับ จริงๆความสะดวกนะในการถ่ายคลิปมันก็น่าจะเป็นกล้อง น่าจะสะดวกกว่านะครับ เพราะว่าโทรศัพท์บางทีเราถ่ายคลิปอยู่เงี้ย เผื่อมีใครโทรมาหรือมี เอ่อ เอ่อเสียง อะไรเด้งเข้ามานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ รบกวนสมาธิเราหรือแม้กระทั่ง โทรศัพท์ตัดไปเลยอย่างเงี้ย อืม ในระหว่างที่อัดคลิปอยู่เนาะ มันก็ต้อง เราก็อยาก มี ถ้าไม่ ไม่ ไม่จำเป็นก็ไม่ขายเนาะ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ให้การสนับสนุนนะครับ ในการชมคลิปของผมด้วยนะครับ อ่า อนาคตผมอาจจะ เอ่อ ได้มีเงินจากช่อง YouTube นี่แหละ เพราะว่า จะได้มี เอ่อ รายได้เข้ามานะครับ จะได้มีซื้อเงินซื้อกล้องนะครับผม ตอนนี้ก็อดทนเอานะครับ ช่วงเศรษฐกิจ แบบนี้เนาะ ก็ การงานอะไรก็ไม่มีนะครับ งานแสดงก็ไม่มีนะครับ ช่วงนี้เข้าพรรษาเงียบยาวเลยนะ หน้าฝนด้วยนะ ยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ ท่านที่ชมอยู่หรือว่า อ่า เพื่อน พ้องน้องพี่ของ เอฟ ซี นะครับ ที่จะจัดงานจัดการหรือ อืม อยู่วงการ อ่า บันทงบันเทิงอะไรก็นะครับ เรียกใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานละคร <coughs> เล่นละครนะครับ ได้นะครับผม หรือจะไปแสดงตลกนะครับ ตามงานต่างๆ เป็นพิธีกร นะครับ ก็ได้นะฮะ ทำรับ รับจ็อบหลายจ็อบเนาะ จะไปเดี่ยวนะครับ ก็ได้นะครับ หรือจะไปเป็นทีมงานก็มีนะครับ ผมก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษาด้วย มันก็เลย เงียบเหงาไปตามๆกันเนาะ ยิ่งเราไม่ ไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงนะครับ ไม่ใช่คนดังอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ เรา ไม่ได้มีงานบ่อยๆนะครับ ก็นานๆมีที แล้วก็มีทีก็ ก็ไม่ได้ได้ราคานะฮะ นะครับ ก็อย่างที่ล่าสุดเนี่ยมีพวกนะครับโทรมานะครับ จะให้ไปงานนะไปช่วยงานนะครับ ก็คือ มันไกลนะครับ ผมก็ปฏิเสธไปเนาะอืมเราไม่ได้เห็นแก่เงินหรือว่า ด้อยค่าเงินขนาดนั้น แต่เอาความจริงนะมันมันมันรับไม่ได้เนาะ เออต้องสี่ห้าร้อยกิโลนะครับบอกมีค่าตัวให้พันหนึ่งเนี่ยแล้วเดี๋ยวเติมน้ำมันให้เนี่ยโห เราขับรถอะผมขับรถด้วยนะนะ ไหนจะค่าสึกหรอของรถอีกอะ ใช่ไหมแล้วไป เขาไปรับงานเราก็ไม่รู้ว่าเขาได้อะไรยังไงนะครับเขาก็ไปบุญนี่แหละแต่แต่ความจริงมันก็ต้องมีบ้างนะครับการ เดินทาง ไป ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเนาะ ถึงจะมีที่พักที่ อยู่ที่กินนะครับแต่เราก็ต้องเออขี้เหร่สัก เนาะสักสองพันเนี่ยเออเพราะว่าหน่อยนี่พันเดียวเราก็ เราก็ปฏิเสธครับเราเราไม่ใช่ว่าเออ ก็ใครจะว่าเห็นแก่เงินมันก็มันก็ใช่นะแต่ว่าทำไงได้เนาะ การเงินมันก็หายากช่วงนี้ อืม ตอนนั้น มันผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะเพราะว่า คนใช้เงินรู้สึกจะเซฟแต่ประหยัดเงินเยอะขึ้นเนาะ ทำไมเป็นแบบนี้เศรษฐกิจบ้านเราไม่ดีหรือว่าอะไรยังไง เออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ แล้วช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยอัดคลิป ที่ นั่งกินข้าวแล้วพูดคุยเนาะผมก็ยังไม่รู้ว่าจะ มี การพูดคุยเรื่องอะไรบ้างนะครับก็ไม่รู้จะ งัดเรื่องอะไรมาพูดมาคุยเนาะก็ เอฟ ซี ท่านใด มีความคิดเห็นหรือว่า อยากให้ผมอัดคลิปแบบไหนอะไรยังไงลองแนะนำมานะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่รับชมนะ ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งสปป.ลาวหรือ เอฟ ซี ชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็ มาให้การสนับสนุนในการชมคลิปเนาะอย่างที่บอกข้างต้นต้นเรื่องว่าเออผมถ้าผมมีคอนเทนต์หรือทำคลิปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออถ้า คลิปผมมีคนดูเยอะอย่างเงี้ย ขอคลิปละเออ สัก ห้าพันวิวต่อคลิปเงี้ยผมก็ดีใจแล้วเนาะมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันยังไม่ถึงนะครับ นะครับเราจะได้มีเออสร้างรายได้นะครับตอนนี้ผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะผ่านผมก็ได้รหัสพินมาแล้วแหละแต่มันยังไม่มีรายได้เข้ามาไงเพราะว่าเรา ยังไม่ได้ครบกำหนด ครบ เกณฑ์เขาเนาะ ก็ต้องรอวันและเวลานะครับ ใช้ความพยายามอดทนไอ้ครั้นที่จะ เอ่ออยากจะเลิกอัดคลิปอยากจะเลิกทำเงี้ยเกิดท้อเนี่ยแต่ว่ามันมันรู้สึกว่าเราก็เสียดายเนาะเพราะว่าเราทำมานานมากต้องสี่ปีแล้วนะครับสี่ปีนะเนี่ยผมเพิ่งผมเพิ่งจะได้ นะได้รหัสพินเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเนี่ยนะครับทำ YouTube มาตั้งหลายช่องนะสองสามช่อง แต่ว่าเมื่อก่อนผมไม่ได้ทำเป็นอาชีพไง ไม่ได้ตั้งใจทำไงเพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าเรื่องเมลเงี้ย นะเราไม่เข้าใจตัวนั้นนะว่าเออเราถ่ายคลิปแล้วแล้วหลังจากเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่เราก็ เออมันก็เป็นเมลใหม่นะครับไอไอเมลเดิมเราก็ไม่รู้ละมันก็เข้าไม่ได้ช่องที่ นะครับคนที่เคยติดตามหรือคนที่เคยดูอะไรเงี้ยแต่ตัวนั้นก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้สำคัญละเพราะว่ามันผ่านไปแล้วเนาะคนดูก็เยอะแต่คนติดตามน้อยแต่ว่าช่องปัจจุบันนะฮะบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มเนี่ยคนดูก็เยอะนะครับอืมแล้วก็คนติดตามก็เยอะสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นผม เพราะว่าเขาเพราะว่าเราคนดูเขาเราก็น้อยนะ นะครับขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งเนาะที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับหรือเข้ามากด Subscribe ให้กับบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มเนาะในระหว่างที่ เอ่อ ในระหว่างทางเนาะ กว่าจะถึงจุดหมายปลายทางก็ไม่รู้จะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับก็ต้องรอไปหน่อย รอรอรอ รอเรือออ่างนะครับ ก็อดทนเอานะครับ แต่ว่าเรื่องกล้อง GoPro เนี่ยผมก็เสียดายเนาะกล้อง GoPro มันเป็นกล้องราคาแพงเนาะ แล้วก็มันถ่ายภาพถ่ายคลิปมันคุณภาพนะครับก็พอๆกับโทรศัพท์นั่นแหละแต่ เออมันไม่ได้แพงเท่าโทรศัพท์ไงโทรศัพท์เนี่ยที่ใช้มันก็ คุณภาพมันก็มันก็พอๆกันอ่ะกล้องมันก็สำหรับถ่ายคลิปถ่ายอะไรมันจะ คล่องตัวกว่านะครับไปตรงไหนนี่นั่นอะไรจับมาถ่ายได้เลยเนาะแต่กล้องเนี่ยเราในโทรศัพท์เนี่ยเราต้องใช้โทรศัพท์ด้วยอะไรด้วยบางทีมันไม่สะดวกนะครับไม่ได้สะดวกขนาดที่จะต้องเอามาถ่ายนะครับแต่ด้วยความจำเป็นนะครับผมก็ขายไปในราคาไม่ได้แพงเนาะ อืมผมก็จะเก็บเงินเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับ มีอยู่คลิปหนึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปว่าผมซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับมือสองนะครับผมเอา เวฟผมไป turn เนาะแล้วก็ <coughs> มัน ค้างค่า ค่ารถนะครับ ที่ยังจะต้องจ่ายเพิ่มเติมนะครับ ยังค้างเขาอยู่ก็เลยจำเป็นนะต้องเอาโทรศัพท์ไป ขาย เอ้ยเอากล้องไปขายเพื่อจะนำเงินตัวนั้นไปจ่ายนะครับค่ารถ มอไซค์นะครับ Honda Click ที่ผมถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาชมทุกๆคลิปนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ คิดสิ่งไหนให้มุ่งให้สมปรารถนานะครับ ซื้อหวยก็ให้ถูกหวยนะครับ ร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็มาแจ้งข่าวบอกข่าว เอฟ ซี ว่า ผมก็ยังอัดคลิปยังทำคลิปต่อๆไปนะแม้กระทั่ง ถึงแม้ว่าคลิปผมจะไม่เป็นเอ่อเป็นคลิปที่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เนาะ อื เป็นคลิปที่ เอฟ ซี ที่ติดตามผมเท่านั้นแหละที่ดูนะครับ หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับผมก็อาจจะมีคนติดตามเยอะนะครับ โดยที่ จะได้ไม่ต้อง เดือดร้อนนะครับในการดำรงชีวิตเนาะกับการหาเงินหาทองเนี้ยนะครับ จะได้มีเงินทอง ผมก็ สัญญาหรือตกลงกับ ภรรยาผมไว้นะว่าเออถ้าเงินเดือน YouTube ออกนะผมก็จะ แบ่งเงินเดือนตัวนี้ให้ให้กับ ภรรยาผมเนาะ อืมแต่ว่าก็ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ ก็คงจะอีก คาดว่าน่าจะนานแน่ๆนะครับผม อ่ะโอเคก็ขออนุญาตคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะเอาไว้ อืม โอกาสหน้านะครับ หรือว่าคลิปหน้าค่อย มาพูดคุยนะมาพบ มาพูดคุยกันใหม่นะครับผมสำหรับท่านที่ชอบฟังผมพูดเนาะอืมผมก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรขนาดนั้นก็แค่ พูดเป็นนะครับ พูดให้ เอฟ ซี ได้ฟังรับชมและรับฟังก็ เท่านั้นเองนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม อยู่บริเวณนี่แหละในร้านเดิมนะครับ อาศัยนั่งแล้วก็ อาศัยมาอัดคลิปนะครับ นั่งตากแอร์ด้วย <laughs> อืม อ่ะ อยู่ในปั๊มน้ำมันปตทนะครับ โอเคทุกคน โอเคขอบคุณทุกคนครับโชคดีมีเงินใช้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ